สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะหนูนะคะก็อยู่ใน map 99 Night in the Forest หรือว่า 99 คืนในป่ากันอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้นะคะหนูจะพาไปดูหลังอัปเดต 99 คืนเมื่อคืนนะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง คือขอ spoil ก่อนเลยว่าอัปเดตนี้คืออัปเดตวันคริสต์มาสสัปดาห์สุดท้ายแล้วหรือสัปดาห์ที่ 3 แน่นอนว่าโรงงานของเอลนะคะที่สร้างอยู่สร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าดันเกิดเหตุการณ์ประหลาดนั่นก็คือมีซานต้ากำลังมาแจกของขวัญให้ทุกคน แต่กลับมีซานต้าตัวปลอมเข้ามาในโรงงาน ของพวกเอลฟ์เราต้องไปจัดการซานต้าตัวปลอมและก่อนที่เราจะเข้าไปในโรงงานนะคะ เราจะต้องเก็บพวกไฟตกแต่งต้นคริสต์มาสมาตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนสัปดาห์ที่แล้วก่อน แล้วเราก็ต้องซื้อรองเท้าสเก็ตพวกบันไดในถุงซานต้าคลอสนะคะ และสินค้าใน Elf Shop นะคะ ก็มีเข้ามาใหม่แล้วไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกไฟนะคะ ก็จะมีไฟฮาโลวีนก็คือ carnivore ไฟเอเลี่ยนก็จะเป็นเอเลี่ยนนะคะ ไฟกบก็จะเป็นของกบนะ แล้วก็เปลวไฟดวงดาวก็จะเป็นฝนดาวตกเนาะ แล้วก็อันที่เข้ามาใหม่ก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็มีเพชรอัญมกล่องอัญมณี แล้วก็จะเป็นพวกของตกแต่งต่างๆเลยนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะ คือจะบอกว่ามันมีของน่าสนใจแบบขายเพียบเลย ก็มันต้องใช้ candy ซื้อนะคะ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็แล้วแต่อย่างแหละ บางอย่างก็แพง บางอย่างก็ไม่แพง ส่วนหนูนะคะ กดซื้อเปลวไฟเอเลี่ยนกับเปลวไฟกบ แล้วก็เปลวไฟ carnivore คือรัวๆเลย เพราะว่าชอบมาก เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูฉากสัปดาห์ที่ 3 กันว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเมื่อคืนสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูอัปเดตนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เล่นอัปเดตเนาะก็สามารถมาดูตรง cutscene ใหม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปดู cutscene กัน โอเคนะคะ cutscene ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันว่ามันเป็นยังไง โอเคนะคะ หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วเนาะอย่างแรกที่ช่างตัดไม้ต้องทำเลยก็คือการตัดไม้เข้าโต๊ะครับแล้วก็ตัดไม้เข้าไฟ ตอนนี้นะคะก็อัพไฟไปเลเวล3แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาของกัน แล้วก็เจอบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เลยว่าจะเข้าไปเปิดเนาะ ตอนนี้ก็เห็นถ่านหินก็เลยเก็บมา2ถ่านก่อน ทุกคนถ้าตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะคะ ก็ ไม่ต้องห่วงว่ามันเป็นอะไร เพราะว่าคือมีช่างมาอันนี้บ้านให้หนูก็คือมาสร้างหลังบ้านให้หนูนะคะ ก็เลยอาจจะมีเสียงแบบพวกเหล็กเสียงเชื่อมเหล็กอะไรประมาณนี้นิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้ามันไม่เข้าก็ถือว่าดี แต่ว่าถ้ามันเข้าก็ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันอาจจะรบกวนได้เนาะ โอเค หนูเห็นอีกบ้านหลังหนึ่งหนูก็เลยจะเข้าไปเปิดอีกหลังหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือวันนี้ challenge ของเราก็คือต้อง ไปจัดการซานต้าตัวปลอมใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะพาไปทำว่ามันจัดการอะไรยังไง แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะเราจะต้องฟาร์มของก่อนนะคะ เพื่อที่ของเราจะได้ full โอเค ตอนนี้ก็คือได้ถังน้ำมันเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้หนูได้กระสอบดีแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเปิดหีบที่บ้านหลังเมื่อกี้มา ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีมากที่เราได้กระสอบตั้งแต่แบบเริ่มเกมเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือพยายามเก็บพวกเศษเหล็ก พวกถ่านหินแล้วก็น้ำมันนะคะ ให้ได้เยอะเพราะว่าเราจะต้องรีบอัพไฟ เพราะว่าเราจะได้รีบพาให้ทุกคนไปดูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำช้าๆมันจะเสียเวลา ตอนนี้นะคะที่บ้านก็ไฟเลเวล4แล้ว แล้วก็ไปช่วยเด็กคนแรกมาแล้ว มาเดี๋ยวเราจะอันนี้ไฟกันนะคะ มาดูว่าได้เท่าไหร่ อุ๊ย ทุกคนไฟเกือบเลเวล5เลยนะ 82 เลย ตอนนี้นะคะ หนูก็เลยซื้อเป็นเตียงเก่าแล้วก็เตียงดีก่อนที่จะได้ข้ามวัน แล้วก็ซื้อแผนที่กับเข็มทิศ แต่ว่าเข็มทิศไม่พอก็เลยซื้อเป็นเข็มนาฬิกาไปก่อนนะคะ คือตอนนี้นะคะ คุณลุงมา คุณลุงแลกบอกพวกผิวหนังมา หนูก็เลยต้องออกหาพวกเท้ากระต่ายก่อนนะคะ คือตอนนี้หาได้2อันเลย ก็เลยแบบว่าจะเอากลับไปให้น้องด้วยนะคะ โอเคมา เราก็จะเอากลับไป2อันเลย คือน้องหนูมันไปช่วยเด็กคนที่2มาแล้ว แต่ว่ามันได้ผิวหมาป่าคนเดียว กับผิวหมาป่าอัลฟาแค่คนเดียว หนูก็เลยให้น้องเลย เพราะน้องหนูเป็นคนหา หนูก็เลยจะแลกแค่เท้ากระต่ายก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาเองในรอบต่อไป โอเคมาเราก็ออกมาหาของเหมือนเดิมเลย ตอนนี้นะคะก็ออกมาเปิดหีบที่สนามบาสเนาะ ก็เปิดได้เป็นคันเบ็ดแต่ว่าหนูไม่ได้ใช้ ก็เลยทิ้งไว้ก่อน สำหรับใครที่แบบอยากมาใช้ก็มาหยิบได้ แล้วก็หนูก็จัดการพวก หมาป่าที่มันมีไฟคริสต์มาสพันอยู่เนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปปลดล็อกหมู่บ้านคริสต์มาสก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถไปทำอีเวนต์ได้ก็คืออีเวนต์จัดการซานต้าปลอมนั่นแหละ เราก็ต้องเก็บพวกไฟ ตกแต่งด้วยนะคะ แล้วก็ แบบ ที่มันห้อยอยู่ตามหมาป่าแล้วก็ตามต้นไม้อะถ้าอยู่ตามต้นไม้เราต้องตัดออก แต่ถ้าอยู่กับหมาป่าเราจะต้อง จัดการหมาป่าเนาะ เราถึงจะได้ไฟนั้น และไฟนั้นนะคะ เราสามารถเอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ แล้วหมู่บ้านมันก็จะปลดล็อกเนาะ โอเคเมื่อกี้นะคะ พูดไปซะเยอะเลยคือ ไฟเราเลเวล5แล้วนะคะ ตอนนี้คือถือว่าไวมากๆ เราก็พยายามตัดไม้เข้าเครื่องตอนนี้ เพราะว่าต้องการให้ไม้เยอะ <laughs> มาเดี๋ยวต่อไปนะคะ หนูก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่โรงงานสร้างเสร็จแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่โรงงานสร้างเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นที่ที่ซานต้าคลอสตัวปลอมอาศัยอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการกัน ตอนที่เรา จัดการแบบเปิด map อะไรให้ครบแล้ว แล้วก็ ใช้ ไฟตกแต่งต้นคริสต์มาสมาตกแต่งให้ครบแล้ว เราก็สามารถเข้าไปในบ้านได้แล้ว แต่ว่าในตราบใดที่เรานะคะ ยังไม่สามารถเปิดไฟได้ แล้วก็ยังไม่สามารถติดตั้งไฟตามต้นคริสต์มาสได้ แล้วก็ยังไม่สามารถเข้าไปใน โรงงานที่ซานต้าคลอสตัวปลอมอยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องเปิดไฟก่อน แล้วก็ติดตั้งไฟด้วย โอเค ตอนนี้หนูก็ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ออกมาหาของ จากที่เมื่อกี้สำรวจแถวแถวอีเวนต์คริสต์มาสไปเนาะ เห็นไหมทุกคนคือ หนูว่าใส่ไฟเอเลี่ยนไปใช่ไหมแล้วคือสักพักเอเลี่ยนมันบุกโลก คือถ้าสมมติว่าเราอะใส่ไฟกบใช่ไหม วันที่ 3 ตอนเช้าอะกบก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นอีเวนต์กบให้เราทำเนาะ ส่วนถ้าเราใส่ไฟ carnival วันที่ 3 ของตอนเช้านะคะก็จะมีงาน carnival จัดเนาะ carnival ก็คือจะเป็นของ อีเวนต์ฮาโลวีนนะคะ คือมันเอาไปสุ่มแล้วแหละตอนเนี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลือกไฟเอเลี่ยนนะคะ เอเลี่ยนก็จะมาบุกเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลือกไฟ ดาวดวงดาวเนาะ ก็จะได้เป็นฝนดาวตกก็คือ ฝนดาวตกก็จะเป็นอันที่เราเคยบอกไปนั่นแหละ เป็นอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะ ไฟครบแล้วหนูก็เลยจะมาซื้อของเนาะ คือซื้อเป็นรองเท้าสเก็ตพลั่วแล้วก็บันไดนะคะ อันนี้เราจะต้องไป เปิดไฟก่อนตามต้นไม้นะคะ พอเราเปิดเสร็จแล้วนะคะ จะปลดล็อกหมู่บ้านวันคริสต์มาสพอปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปได้เลย ของที่เราต้องเตรียมไปก็จะมีประมาณนี้เลย ช่วงต้นคลิปที่หนูบอกไป ตอนนี้ก็คือต้องแยกย้ายกันเปิดไฟนะคะ คือจริงๆอ่ะหนูจะไม่เก็บ candy นะ เพราะว่า candy มันจะเข้าตัวเราเองแบบไม่ต้องเก็บอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ เราก็เลยไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บก็ได้ เพราะว่ามันเข้าตัวเองอยู่แล้ว โอเค คือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปจัดการซานต้าเนาะที่มันเป็นซานต้าตัวปลอม แต่ว่าเราต้องเปิดไฟให้ครบก่อนนะคะ พอเปิดไฟครบแล้วก็จะปลดล็อกหมู่บ้านได้เลย โอเคนะคะ หลังจากที่เราปลดล็อกหมู่บ้านเสร็จ เราจะมาที่บ้านที่ซานต้าอยู่เลยไม่ใช่บ้านหรอกโรงงาน โอเค พอเข้ามาแล้วบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วมันพอเปิดอีกห้องนึงไปนะคะ เราจะมาเจอกับป้อมปืนวิศวะซานต้าที่มันจะเป็นของคาร์นั่นแหละ คาร์ที่100เพชร เอ้ย 1,000 เพชร ตอนนี้นะคะเราจะต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ และคือเราต้องเฝ้าระวังไอ้ตัวป้อมปืนตรงนี้มาก เพราะว่ามันสามารถยิงเรา ตุยได้เลย โอเค มา เราก็จะลงมาข้างล่างนะคะ คือด้านล่างอ่ะเราต้องใช้รองเท้าสเก็ตนะคะ ก็คือต้องสเก็ตไปแล้วก็จะมีไอ้ป้อมปืนตรงนี้อีกนะคะ เฮ้ยทุกคน ดูดิ มันจะมีห้องแบบอันนี้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้ใช่ซานต้าตัวปลอมปะ ไม่รู้แหละ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้เราต้องใช้พวกขุดเนาะ โอเค พอเราลงมาเราก็จะมาเจอกับห้องอีกห้องนึง ก็จะมีป้อมปืนวางอยู่อีกแล้ว คือป้อมปืนเป็นอุปสรรคมาก หนูก็เลยคิดว่างั้นเราลองเอาหอกอะไปแทงมันดู มันอาจจะแบบ พังได้นี่ ล่าสุดคือมันพังได้นะคะทุกคน แล้วก็ได้ candy ออกมาด้วย แอบเลิศ มา พอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็จะมาเจอกับห้องซานต้าเลยทุกคน แต่เนี่ยเป็นซานต้าตัวปลอม คือไม่ใช่ซานต้าตัวจริงแน่นอน ดูดิโหดมาก ซานต้าเนี่ยเขาไม่โหดขนาดนี้ เราต้องช่วยกันลุมนะคะ ลุมจัดการเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราอาจจะตุยได้เลย อุ้ยทุกคน ชีสร้างป้อมปืนด้วย เดี๋ยวหนูจะเป็นคนจัดการป้อมปืนเองมา อุ้ยจัดการแล้วแบบได้ candy ด้วยนะคะทุกคน คือนางอาจจะไปวางป้อมปืนไปทั่วเลยนี่ ดูดิ อันนี้ก็มาวางป้อมปืนอีกแล้ว หนูก็เลยจะจัดการป้อมปืนเนาะ อุ้ยนี่ไงทุกคน หลังจากที่เราจัดการซานต้าไปอ่ะ ได้ candy เยอะมาก เลิศอ่ะ ก็พอจัดการซานต้าตัวปลอมแล้วทุกคนมันก็จะเป็นศพแบบนี้เลยดูดิ เป็นร่างไร้วิญญาณเลย <laughs> ใหญ่มาก โอเค คือพอเราจัดการเสร็จนะคะ จะมีของขวัญเปิด เอ้ย จะมีของขวัญออกมาแบบนี้เราสามารถเปิดได้นะ เปิดได้เป็นน้ำมันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เปิดได้เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกัน แล้วเปิดกล่องของขวัญใหญ่กัน มาดูว่าหนูจะได้อะไร ได้อะไรอะ ได้ปืนเหรอ เฮ้ย ได้ปืนเปปเปอร์มินต์ โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นปืนที่เราได้มา โอเค ทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนร่างซานต้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน อีเวนต์เนี้ย มีแค่นี้เลย ได้แบบของดีมาก ก็จะได้ เป็น candy เยอะมากทุกคน อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับอีเวนต์สัปดาห์นี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ